สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องพระพุทธรูปองค์สำคัญมากองค์หนึ่งในกรุงเทพนะครับ คือพระศรีศากยมุนี ข้อมูลนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยทั้งประวัติศาสตร์ บทความต่างๆ ครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายเราก็คือจะมาสกัดแก่นความรู้ความน่าสนใจของพระองค์นี้นะคะ ตั้งแต่สมัยนู้นเลย สุโขทัยค่ะ แล้วก็การเดินทางมายังกรุงเทพจนเป็นศูนย์รวมจิตใจอย่างทุกวันนี้ค่ะ
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยเรื่องราวกันเลย จุดแรกที่คนพูดถึงกันเยอะมากๆ ก็คือเรื่องขนาดใช่ไหมครับ ใหญ่โตจริง
แน่นอนค่ะ พระศรีศากยมุนีเนี่ยเป็นพระพุทธรูปหล่อสำริดนะคะ ถ้าพูดถึงก่อนพศ 2500 ก็คือท่านใหญ่ที่สุดในไทยเลย หน้าตักกว้างถึง 3 วา 1 คืบ โอ้โหใหญ่มากค่ะ
ๆ 3 วา 1 คืบ
ใช่ค่ะ เดิมทีเนี่ยท่านไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพนะคะ ท่านมาจากวิหารหลวงวัดมหาธาตุที่สุโขทัย สร้างตั้งแต่สมัยราชวงศ์พระร่วงนู่นเลยค่ะ
โหมาไกลเหมือนกันนะครับ แล้วเรื่องการเดินทางมานี่แหละครับ น่าสนใจมาก
ค่ะ อันนี้น่าสนใจมากจริง ๆ คือในสมัยรัชกาลที่ 1 ท่านทรงมีพระราชดำริจะสร้างวัดใหญ่ ๆ ใจกลางพระนคร แบบคล้ายๆ วัดพนัญเชิงที่อยุธยานะคะ แล้วก็ทรงเห็นว่าพระพุทธรูปองค์นี้นี่แหละเหมาะสมที่สุด
อ๋อ ครับครับ
การอัญเชิญมานี่เลยเป็นเรื่องใหญ่มากค่ะ ไม่ใช่แค่ย้ายพระพุทธรูปนะคะ แต่เหมือนเป็นการเชื่อมความรุ่งเรืองจากสุโขทัยมาสู่กรุงเทพเลย พออัญเชิญมาถึงกรุงเทพเนี่ยก็มีการสมโภชใหญ่โตตั้ง 7 วัน 7 คืนเนี่ยนะคะ
โห สมโภช7 วัน 7 คืน แล้วการที่รัชกาลที่ 1เสด็จตามขบวนเองด้วยนี่ แสดงว่าทรงให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับ การขนย้ายทางบกสมัยนั้นคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แน่
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มีเกร็ดเล่ากันว่า ตอนจะอัญเชิญองค์พระเข้าประตูเมืองตรงท่าช้างอะค่ะ ปรากฏว่าประตูมันเล็กกว่าองค์พระ แล้วก็ไม่ตรงกับถนนที่ตัดรอไว้
ๆ อ้าว แล้วทำยังไงล่ะครับทีนี้
ก็ต้องรื้อกำแพงเมืองบางส่วนออกเลยค่ะ พออัญเชิญพระเข้ามาแล้วค่อยก่อกำแพงคืน ก็เลยทำให้แถวนั้นได้ชื่อว่าท่าพระมาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองที่มาของชื่อท่าพระ พออัญเชิญท่านมาแล้วก็คือจุดเริ่มต้นของการสร้างวัดสุทัศน์สินะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ รัชกาลที่ 1 ก็ทรงเริ่มสร้างวัด พระราชทานนามแรกว่า วัดมหาสุทธาวาส แต่ว่าในรัชสมัยของพระองค์ ก็สำเร็จแค่เพียงอัญเชิญองค์พระมาประดิษฐานก่อน ตัวพระวิหารยังไม่ได้เริ่มจริงจัง
ครับ
การก่อสร้างหลักๆเนี่ยมาเริ่มจริง ๆ จังๆ ในสมัยรัชกาลที่ 2 แล้วก็มาสร้างจนเสร็จสมบูรณ์จริง ๆ ในสมัยรัชกาลที่ 3 พร้อมกับพระราชทานนามใหม่ที่เราคุ้นเคยกัน คือวัดสุทัศนเทพวราราม
อืม ใช้เวลาสร้างถึง 3 รัชกาลเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ คนสมัยก่อนเขาก็เลยเรียกง่าย ๆ ว่า วัดพระโตหรือวัดพระใหญ่ตามขนาดของพระประธานนี่แหละค่ะ
มีเรื่องน่าสนใจอีกเรื่องคือ การปรับปรุงองค์พระในสมัยร.2ด้วยใช่ไหมครับ
อ้อใช่ค่ะ มีบันทึกไว้เหมือนกัน ว่ารัชกาลที่สองท่านทอดพระเนตรแล้ว ทรงเห็นว่าพระเศียรของพระศรีศากยมุนี ดูจะเล็กไปหน่อย ไม่ค่อยสมส่วนกับพระวรกาย
ครับ
อาจจะนะคะ อาจจะเพราะว่าตอนที่อยู่ที่สุโขทัยเนี่ย ท่านประดิษฐานบนฐานที่เตี้ยกว่า พอมาอยู่ที่กรุงเทพบนฐานชุกชีที่สูงขึ้น มุมมองมันก็เปลี่ยนไป
อ๋อ เข้าใจได้ครับ
ท่านก็เลยโปรดให้ช่างพอกเสริมพระพักตร์ให้ดูงามสมส่วนขึ้น แล้วก็อีกอย่างคือนิ้วพระหัตถ์ที่เดิมเหมือนจะยาวไม่เสมอกัน ก็โปรดให้แก้ไขตกแต่งให้ยาวเสมอกันตามแบบคติความงามแบบรัตนโกสินทร์ค่ะ
การปรับแก้นี้น่าสนใจนะครับ แสดงว่ามุมมองเรื่องความงามในแต่ละยุคก็มีผลต่อการบูรณะเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ สะท้อนกันปรับให้เข้ากับบริบท แล้วก็ความนิยมในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นได้อย่างดีเลย
นอกจากองค์พระศรีศากยมุนีแล้ว มีอะไรที่น่าสนใจในบริเวณนั้นอีกบ้างครับที่เชื่อมโยงกัน
มีค่ะ มีจุดที่สำคัญมาก ๆ เลย คือบริเวณใต้ฐานภาพทิพย์ด้านหน้าองค์พระศรีศากยมุนีนี้นะคะ เป็นที่บรรจุพระบรมราชสรีรังคารของในหลวงรัชกาลที่ 8 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลค่ะ
อ๋อ จริงด้วยครับ เคยได้ยินมาเหมือนกัน
ทำให้วัดสุทัศน์ถือเป็นวัดประจำรัชกาลของพระองค์ท่านด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่คนอาจจะไม่ค่อยทราบกัน คือด้านหลังพระบัลลังก์ของพระพุทธศรีศากยมุนี มีแผ่นศิลาถลักเก่าแก่ เป็นศิลปะทวารวดี ปิดทองเอาไว้ด้วยค่ะ
ฮะ ทวารวดีเลยเหรอครับ ด้านหลังเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เป็นรูปปางยมกปฏิหารีกับปางประธานเทศนาในสวรรค์เก่าแก่มากแล้วก็หาชมยากมากๆ เข้าใจว่าอาจจะมีแค่ชิ้นเดียวในโลกเลยก็ได้นะคะ
โห ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าจะมีของล้ำค่าแบบนี้อยู่ด้านหลังด้วย
ค่ะ นอกจากนี้ตัววัดสุทัศน์เองก็มีความสำคัญนะคะ อย่างพระอุโบสถเนี่ยก็ว่ากันว่ายาวที่สุดในประเทศไทยเลย สร้างในสมัยรัชกาลที่ 3 เหมือนกัน แล้วก็มีพระประธานในพระอุโบสถ คือพระพุทธตรีโลกเชษฐ์ซึ่งก็งดงามมากค่ะ
ฟังดูแล้วพระศรีศากยมุนีนี่ไม่ใช่แค่พระพุทธรูปเก่าแก่องค์ใหญ่จากสุโขทัยเท่านั้นนะครับ แต่เหมือนเป็นศูนย์รวมเรื่องราวประวัติศาสตร์ การสร้างบ้านสร้างเมือง การสร้างวัดที่ยาวนานถึง 3 รัชกาล แล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางศิลปะด้วย
ใช่เลยค่ะ พระองค์เปรียบเหมือนประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตจริง ๆ เชื่อมโยงศิลปะตั้งแต่สุโขทัยมาสู่ยุครัตนโกสินทร์เป็นศูนย์กลางศรัทธามายาวนานมาก อยากจะชวนให้เราคิดตามดูนะคะว่า บางทีสิ่งของหรือสถานที่ต่างๆ รอบตัวเราที่เราเห็นทุกวันเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวซ้อนทับกันหลายชั้น หลายยุคสมัยแบบพระศรีศากยมุนีองค์นี้ก็ได้นะคะ การลองไปสืบค้นดูอาจจะทำให้เรามองสิ่งรอบๆเปลี่ยนไปได้ค่ะ